โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ xplorer cast gaming ด้วยนะครับ ก็วันนี้ มาทำเป็นคลิปรีวิว patch OB สามสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งอัปเดตวันนี้สดๆเลยนะครับผมโอเค ก็จะมาเป็นการพูดคร่าวๆไปคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ครบหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับ ก็อันดับแรกหัวข้อที่ใหญ่ที่สุดของ patch นี้นะก็คือตัวใหม่ ชื่อว่าชาลินนะเป็นญาติกับชามะนาวแล้วก็ชาแดง ชาแดงมันไม่มีนี่หว่าขออภัยเอาใหม่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวซึ่งไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปรีวิวแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ สัญญาว่าจะรีบทำให้เลย พรุ่งนี้เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้เลยนะครับ โอเค ในส่วนแรกเป็นส่วนของ general นะครับ general อันนี้ ก็หัวข้อแรก เราสามารถกด search ได้พร้อมกัน สอง โหมด คือโหมด Payload กับโหมด Search ซึ่งถ้าอันไหนเจอก่อนเนี่ย จะเด้งไปเข้าห้องนั้นก่อนนะครับ ก็อันนี้คือเพิ่มความสะดวกสบายนะครับผม ต่อไปอันที่ สอง แปลสั้นๆก็คือ อ่าอัปเดตร้านขายของในเกมนะครับ มันจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวไปติดตามกันในเกมครับผม อันนี้ต่อไป เอานี้เลยแล้วกัน ก็จะพูดรวมๆประมาณว่า เราสามารถเลือกดูเซตของเซตอ่าไม่ใช่เซตของ skin ก่อนได้นะครับ แบบว่าดึง skin หัวนี้มาดึง skin แขน ดึง skin ขานี้มาแล้วค่อยรวมทีเดียวได้นะ เพราะว่า patch ก่อนทำไม่ได้ตอนนี้ทำได้มันทำให้สะดวกขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไป ทำได้ในโหมด Competitive เท่านั้นนะครับ ก็คือเราสามารถ swap hero ได้ละ แต่ก่อนเนี่ยมัน swap ไม่ชัดเจน แต่รู้สึกว่า patch นี้นะครับ มันจะทำให้กดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับ การ swap ใน Competitive Mode นะครับผม อันนี้เป็นพัฒนาเรื่องระบบเสียงทั่วไปไม่มีอะไรครับผม อันนี้ก็อัปเดตเพิ่มนิดนึงเข้าไปนะครับ การเกี่ยวกับการเคลื่อนที่อ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเข้าเกมทั่วไปครับผม ต่อไป อันนี้ best in class ก็คือเวลาเราเล่นจบเกมนะครับ มันจะขึ้นเป็นสี่เหรียญเหรียญสี่ตัวใช่ปะแสดง สี่ คนแต่ละสายแต่ละสาย flank damage heal front line ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนเนี้ย จะแบ่งเป็นสีให้ดูแล้วนะว่าของทีมไหนติด เพราะว่าเพราะว่า patch ก่อนเนี่ยมันไม่ได้บอกสีนะครับ อ่าถึงไหนแล้ววะ ต่อไปนะครับก็เป็นปัญหาที่ติดเกี่ยวกับติดอยู่ในหน้า top play นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ fix เพิ่มแล้วนะครับ อันนี้เป็นพัฒนาเรื่องระบบอัลกอริทึมพูดง่ายๆก็คือแบบว่ายังไงอะ ปกติเนี่ย patch เก่าอะ Play of the Game จะวัดจากการ kill ติดกันหลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่ง patch ใหม่เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าทำ damage หลายตัว heal เพื่อนได้ save เพื่อนได้ช่วยชีวิตเพื่อนอย่างนี้นะครับ น่าจะอัปเดตในเรื่องระบบการคัด top play นะครับผม ต่อไปนะเป็นหัวข้อนี้ก็เป็นสำหรับ วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะมีที่เห็นก็คือ เจ็ด วันกับ สามสิบ วันนะครับ ก็ถ้าเราเป็น วี ไอ พี เนี่ย เวลาเปิดกล่องปกติกล่องเงินเนี่ยจะได้แค่ สาม นะครับ สาม ก็เป็นการ์ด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 เงิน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 ประมาณนี้นะครับ หรือว่ามี skin ปนมาด้วย แต่ถ้าเราเปิดกล่องเงินและเป็น วี ไอ พี เนี่ย เราจะได้ถึง สี่ อย่างนะครับ ก็ดีขึ้นนะสำหรับเป็นคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับผม ก็ต่อไปมันไม่มีอะไรแล้วก็พวกแก้ bug แก้อะไรไปนะครับผมประมาณนี้แก้ bug แก้การเคลื่อนไหวแก้แอนิเมชันนะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะเป็นส่วนของ skin นะก็เพิ่มมีเพิ่มมาสองตัวก็คือโมโคอากับชาลินนะ skin เต่าโมโคอามันน่ารักมากเว้ยเดี๋ยวไว้ผมเอาให้ดูนะครับน่ารักจริงบ้องแบลมากต่อไปโหมด spectator คือ spectator อ่านผิดก็คือโหมดผู้ชมนะครับก็มีแค่ต่อหัวข้อนี้ก็คือ แก้บั๊กแอนออกซัสนะครับสำหรับในโหมดผู้ชม แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเพิ่มเมนูระหว่างที่เราชมผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นเหมือน .a ก็คือพวก ไอ พี เอ็ม จี พี เอ็ม Q D Assist ประมาณนี้นะสำหรับเมนู Spectator Spectator โอเคต่อไป Map ก็เป็นจะเป็นพวกแก้บั๊กแสดงผลให้ถูกต้องอะไรประมาณนี้ไม่พูดมากแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือทำให้ดีระบบดีขึ้นต่อไปแชมเปี้ยน ในส่วนของแชมเปี้ยนครับอันนี้เป็น burn card คือ buff อะอันเนี้ยเพิ่มปกติเวกเกอร์จะเป็นห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นแก้บั๊กแอนน็อกซัส skill marksman ไม่แสดงอันนี้คือไม่แสดงใน rank นะครับผมบั๊กเน็ตช็อต buff ให้บั๊กด้วย ก็จากที่เรายิงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถือว่าโอเคเลยอันนี้ก็คือแก้ของแคสซี่นะครับการ์ด increment นะครับก็ประมาณนี้ โอเคในส่วนของเรื่องการ buff อะไรอย่างเงี้ยผม เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันไม่จำเป็นมากอันเนี้ยเพราะว่า <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวคลิปไม่จะยาวนะครับโอเคก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผม ก็ในส่วนสุดท้ายของคลิปนะครับก็ อาจจะพูดไม่ครบเพราะว่าอยากให้คลิปมัน ไม่ยาวนะครับอยากให้สั้นๆมากกว่าผมจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะถ้าไม่ได้พูดข้อไหนไปหรือพูดข้ามข้อไหนไปหรือพูดไม่ครบหรืออธิบายไม่ชัดเจนยังไงขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ สัญญาว่าคลิปหน้าจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากละสวัสดีทุกคนด้วยครับผม